เฮ้ยรอแป๊บนะกูหาที่ชาร์จแบตก่อน เล่นต่อเลยพวกมึงกูพร้อมแล้ว เฮ้ยอย่ามาแตะดิกูจะเล่นเกมเออนั่นแหละยิงเลยเออยิงเลย นั่นแหละ
พี่แดน
เฮ้ยทำอะไรของพี่เนี่ย
พี่แดนพี่แดนตื่นสิพี่ พี่แดน
มีเรื่องอะไรกันเนี่ย
แม่เน็ตเขา
พี่นินเขาเล่นเกมครับแล้วเขาก็ถอดเครื่องช่วยหายใจ
หนูไม่ได้เป็นคนทำนะแม่
ไม่ได้ทำงั้นเหรอแกอยากให้พี่แกตายใช่ไหม
คุณแม่ครับรบกวนอนุญาตผ่าตัดด้วยครับ
ค่าผ่าตัดแพงไหมคะ
ตอนนี้ลูกของคุณใกล้จะตายแล้วนะครับคุณยังคิดเรื่องเงินอีกเหรอ
ฉันเซ็นเองค่ะ
ไปให้พ้น นี่มันเรื่องของผู้ใหญ่ แกมีเงินค่าผ่าตัดเหรอ ถ้าผ่าตัดแล้วจะมีสิทธิ์รอดไหมคะ
ถ้าไม่เสร็จตอนนี้ลูกคุณตายแน่นอนครับ
แย่แล้วค่ะคุณหมอต้องเข้าผ่าตัดด่วนเลยค่ะ แม่หนูขอร้องแหละแม่ช่วยพี่แดนนะแม่
อุ๊ยเซ็นผิดอะค่ะทำยังไงดี
ไม่เป็นไรครับเตรียมตัวผ่าตัดด่วน
นี่แม่คิดจะฆ่าพี่เหรอ
ครอบครัวเรายังเป็นหนี้อยู่เลย เราจะเอาเงินที่ไหนไปเลี้ยงพี่แกฮะ
ฮะ เป็นหนี้แล้วทำไมแม่ไม่บอกนิ้งอะ
ลำพังตัวแกยังเรียนไม่จบเลยแกจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้
อ๋อ งั้นที่แม่ทำแบบนี้กับพี่อะเพราะแม่หวังจะเอาเงินประกันใช่ปะ นิ้งโคตรผิดหวังในตัวแม่เลยว่ะ
แม่ เมื่อไหร่จะผ่าตัดเสร็จวะผมอยากกลับไปเล่นเกมแล้วเนี่ย
นี่ พี่แกจะตายอยู่แล้วยังจะห่วงเล่นเกมอีกเหรอ
เป็นแค่พี่ไม่ใช่แม่อย่ามาสั่งสอน
วันๆเอาแต่เล่นเกมไม่เคยคิดจะช่วยทำงานบ้านคนที่ไม่สมควรอยู่บนโลกใบนี้คือแกอยู่ไปก็เป็นภาระครอบครัว
นี่อีพี่เลว
เสียใจด้วยครับ คนไข้เข้าห้องผ่าตัดช้าไป ถ้าตัดสินใจเร็วกว่านี้คนไข้คงรอด
นี่ คุณคิดว่าเป็นความผิดของฉันงั้นเหรอ
เพราะแม่นั่นแหละ แม่ทำให้พี่แดนต้องตายเพราะแม่คนเดียวอ่ะพี่แดนคือคนเดียวในบ้านที่ทำงานหนักเพื่อพวกเราแต่พี่เขากลับต้องมาตายเพราะว่าแม่หวังเงินค่าประกันอ่ะ นี่ผิดหวังในตัวแม่ว่ะ
แม่สรุปเราได้เงินยัง